นิทานเรื่องทางเดินชีวิต ในท้องทุ่งกว้างใหญ่และเมืองใหญ่หนาแน่น มีหนูตัวหนึ่งชื่อมีมี่ ซึ่งเป็นหนูเมืองที่อาศัยอยู่ในคฤหาสน์หรูหรา มีมี่เป็นหนูที่มีชีวิตที่อยู่ในความสะดวกสบายและหรูหรา เธอมีบ้านใหญ่โตในเมืองที่เต็มไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวก และอาหารมากมายให้เลือกสรร ทุกวันของเธอก็เต็มไปด้วยกิจกรรมที่มีแต่ความสะดวกสบาย ในอีกด้านหนึ่งของโลก หนูชนบทชื่อว่าหนูนิด อาศัยอยู่ในทุ่งนาอันสงบสุขและเรียบง่าย นิดมีชีวิตที่เรียบง่าย แต่เต็มไปด้วยความสุขจากธรรมชาติ เธอมีสวนเล็กๆที่ปลูกพืชผักและผลไม้ รวมถึงน้ำใสสะอาดจากบ่อน้ำใกล้ๆ ซึ่งเป็นแหล่งน้ำที่เธอใช้ในการดื่มและทำสวน วันหนึ่ง มีมี่ตัดสินใจไปเยี่ยมญาติผู้ที่อาศัยอยู่ในชนบท เพื่อนำประสบการณ์ที่แตกต่างจากชีวิตเมืองมาแลกเปลี่ยน นิดดีใจมากที่ได้เห็นญาติของเธอจากเมือง และต้อนรับมีมี่ด้วยความยินดี ในวันแรกของการเยี่ยมเยือน นิดเตรียมมื้อเที่ยงให้มีมี่ด้วยอาหารชนบทที่เธอมี อย่างเช่น ต้นข้าวสาลี รากพืช ลูกโอ๊ก และน้ำเย็นจำนวนนิดหน่อยสำหรับดื่ม อาหารเหล่านี้ดูเรียบง่ายสำหรับมีมี่ แต่นิดตั้งใจทำให้ดีที่สุดเพื่อแสดงการต้อนรับ มีมี่กินอาหารอย่างน้อย และดูเหมือนจะไม่พอใจ แม้ว่าเธอจะพยายามรักษามารยาทโดยการแทะอาหารบ้าง แต่เธอก็ไม่สามารถปิดบังความไม่พอใจได้ นิดรู้สึกผิดหวังเล็กน้อย แต่ก็ยังคงพูดคุยอย่างสนุกสนานกับมีมี่ ในขณะที่พวกเขานั่งร่วมกันนั้น หลังจากทานอาหารแล้ว พวกมันใช้เวลาหลายชั่วโมงในการพูดคุย มีมี่เล่าเรื่องราวชีวิตของเธอในเมืองให้กับนิดฟังอย่างเต็มที่ เธอพูดถึงคฤหาสน์ใหญ่โตในเมือง อาหารหรูหรา และกิจกรรมที่เธอทำในแต่ละวัน ในขณะที่นิดฟังอย่างตั้งใจและเต็มไปด้วยความตื่นเต้น เมื่อถึงเวลานอน นิดและมีมี่นอนหลับในรังนุ่มๆ ในแนวรั้วที่ทำจากฟางและใบไม้ นิดฝันว่าเธอเป็นหนูเมืองที่อาศัยอยู่ในเมืองอย่างมีความสุข และสะดวกสบายเหมือนที่มีมี่พูดถึง เธอจินตนาการถึงการใช้ชีวิตในคฤหาสน์หรูหรา และการกินอาหารที่อร่อย เช้าวันถัดมา มีมี่ขอให้นิดกลับบ้านที่อยู่ในเมืองกับเธอ นิดรู้สึกตื่นเต้นและดีใจเป็นอย่างยิ่ง เธอไม่สามารถรอที่จะได้สัมผัสชีวิตในเมืองที่มีมี่พูดถึง ในขณะเดียวกัน มีมี่ก็กระตือรือร้นที่จะได้แสดงให้เห็นถึงความหรูหราและความสะดวกสบายของชีวิตในเมือง เมื่อพวกมันมาถึงคฤหาสน์ที่มีมี่อาศัยอยู่ นิดรู้สึกทึ่งกับความงดงามของบ้าน หลังคาสูงตระหง่าน และการตกแต่งที่หรูหรา โต๊ะในห้องกินข้าวเต็มไปด้วยอาหารต่างๆมากมาย อย่างเช่น ขนมหวาน เยลลี่ ขนมอบ และเนยแข็ง นิดเริ่มตื่นเต้นกับอาหารที่มากมาย และคิดว่าชีวิตในเมืองจะต้องมีความสุขมากๆ แต่ขณะที่นิดกำลังจะแทะเล็มขนมอบชิ้นงาม เธอได้ยินเสียงแมวร้องอย่างดัง และข่วนที่ประตู นิดรู้สึกตกใจและหวาดกลัวอย่างมาก เธอและมีมี่รีบวิ่งไปยังที่ซ่อนที่อยู่ภายในบ้าน พวกมันอยู่นิ่งๆเป็นเวลานาน จนแทบไม่กล้าหายใจ นิดเริ่มรู้สึกถึงความไม่ปลอดภัย และความเครียดที่เกิดจากการอยู่ในบ้านที่เต็มไปด้วยอันตราย ในระหว่างที่พวกเขาซ่อนตัวอยู่ในที่ปลอดภัยนั้น พวกมันก็ได้ยินเสียงคนใช้เข้ามาทำความสะอาดใต้โต๊ะ ตามด้วยหมาเฝ้าบ้าน นิดรู้สึกถึงความเครียดและไม่สบายใจจากการที่ไม่สามารถอยู่ในที่สงบสุขได้ เธอเริ่มคิดถึงชีวิตในชนบทที่เธอเคยมี เมื่อทุกอย่างสงบลง นิดเริ่มรู้สึกว่าเธออาจจะไม่ได้เพลิดเพลินกับชีวิตในเมืองอย่างที่เธอคาดหวัง พวกมันกลับไปที่ใต้โต๊ะและพบว่าอาหารเหลือเพียงแค่เศษเล็กน้อย คนใช้และหมาเฝ้าบ้านทำให้บรรยากาศในบ้านดูไม่น่าพอใจสักเท่าไหร่ นิดเริ่มรู้สึกถึงความแตกต่างระหว่างชีวิตในเมืองและชนบทอย่างชัดเจน เธอรู้สึกถึงความสงบและความปลอดภัยในชีวิตที่เรียบง่ายของเธอเองมากยิ่งขึ้น ในขณะที่มีมี่เริ่มเข้าใจถึงความสำคัญของความสงบและการใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย หลังจากที่พวกมันใช้เวลาทั้งวันในคฤหาสน์ มีมี่และนิดตัดสินใจกลับไปยังชนบทพร้อมกับการเรียนรู้ใหม่ๆที่พวกมันได้สัมผัส มีมี่รู้สึกถึงคุณค่าของชีวิตที่เรียบง่าย และก็เริ่มคิดถึงการปรับเปลี่ยนชีวิตของเธอเอง เมื่อพวกมันกลับไปยังชนบท นิดรู้สึกมีความสุขกับชีวิตของเธอในชนบทมากยิ่งขึ้น เธอเริ่มสอนมีมี่เกี่ยวกับการทำสวนและการปลูกพืชผักต่างๆ ทำให้มีมี่ได้เห็นถึงความสุขที่แท้จริงในการใช้ชีวิตในชนบท มีมี่ได้เรียนรู้ว่าความสุขที่แท้จริงนั้นไม่ได้อยู่ที่ความหรูหราและสิ่งที่มีในชีวิตเสมอไป แต่ความสุขที่แท้จริงอาจอยู่ในความเรียบง่าย และการยอมรับตัวเองและชีวิตที่เรามี เธอเริ่มปลูกพืชผักในสวนหลังบ้าน และลดการบริโภคอาหารหรูหรา ทั้งมีมี่และนิดต่างก็ได้เรียนรู้ว่า ไม่ว่าจะเป็นชีวิตในเมืองหรือชนบท ความสุขที่แท้จริงมาจากการยอมรับสิ่งที่เรามี และการใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ คติสอนใจที่ได้จากนิทานเรื่องนี้ ความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่ความหรูหรา และสิ่งที่มีในชีวิตเสมอไป แต่ความสุขที่แท้จริงนั้น อาจจะอยู่ในความเรียบง่าย และการยอมรับตัวเอง และชีวิตที่เรามี การเปรียบเทียบตัวเองกับผู้อื่น อาจทำให้เราพลาดสิ่งที่มีคุณค่าในชีวิตของเราไป ดังนั้น การใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ และการยอมรับสิ่งที่เรามี เป็นกุญแจสำคัญในการพบกับความสุขที่แท้จริงได้นะคะ